สวัสดีจ้ะทุกคนเข้าป่าไปด้วยกันก็กลับมาจากบ้านแล้วจ้ะเล่นสงกรานต์นะจ้ะเพิ่งมาเมื่อคืนนี้จ้ะมาถึงก็รีบเข้าป่าจ้ะมาดูหน่อไม้จ้ะ ป่าหน่อไม้ มีแล้วจ้ะขึ้นแล้วจ้ะนี่จ้ะมาดูเลยจ้ะเก็บจ้ะ นี่จ้ะ ขึ้นแล้วจ้ะ นี่จ้ะหน่อไม้ อ่อนๆเลยจ้ะ นี่จ้ะ แต่อันนี้เอาไว้ก่อนน้อยยังน้อยอยู่เอาไว้ก่อน โอ้ ไปต้มกินจ้ะ เกิดใหม่ๆเต็มเลยจ้ะเนี่ยจ้ะ แต่ยังไม่เอาจะรอก่อนเอาที่หน่อใหญ่ๆ เดี๋ยวไปดูข้างใน นี่จ้ะเดี๋ยวลองหักดูจ้ะ นี่จ้ะ โห นี่จ้ะ นี่จ้ะโอเคจ้ะไปต่อจ้ะ คงไม่เห็นกันหรอกจ้ะ ต้องหามันอยู่ในป่าจ้ะ อันนี้อีกหน่อหนึ่งจ้ะ นี่จ้ะ โอเคจ้ะ เยอะมากจ้ะ เขาบอกว่าเยอะมาก เจ้าของเขาเสียแล้วจ้ะ ถามคนที่ข้างไร่เขาบอกมาเก็บได้ เขาอนุญาตให้เก็บจ้ะ ขอเขาแล้วจ้ะ หน่อไม้ แต่ที่มีเจ้าของนะจ๊ะ ที่มีเจ้าของจ้ะ แต่เจ้าของเขาเสียแล้วจ้ะ มาขอเขา กำลังนอนเลยจ้ะ นี่จ้ะ นี่จ้ะ หักจ้ะ ตรงนี้อีกหน่อยจ้ะ นี่จ้ะ เก็บแป๊บเดียวได้เกือบเต็มตะกร้าเลยจ้ะ พอแล้วจ้ะ มันไม่มีแล้วจ้ะ อาทิตย์หน้ามาดูใหม่ มันมองไม่เห็นจ้ะ มันอยู่ในป่ารก แต่ที่เก็บได้นี่คือเตียนๆจ้ะ ยังไงคนเข้าป่าไปด้วยกันก็ขอให้ FC ทุกท่านอย่าเจ็บอย่าจนจ้ะ จ้ะ วันนี้พามาเก็บหน่อไม้จ้ะ ก็ยังไงก็ดีใจสุดๆจ้ะ ได้หน่อไม้เกือบเต็มตะกร้าจ้ะ เอาไปต้มจะจิ้มน้ำพริกวันนี้จ้ะ เอามะกอกมาจากบ้านจะทำน้ำพริกมะกอก คนเข้าป่าไปด้วยกันก็ ขอขอบคุณ FC ทุกท่านที่เข้ามารับชมคนเข้าป่าไปด้วยกันจ้ะ รักกันชอบกันก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะจ๊ะ คลิปนี้ก็คนเข้าป่าไปด้วยกันก็ขอลาไปก่อนจ้ะ สวัสดีจ้ะ